แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดลูก โอ้โห
ป้าดาโชว์ผลิตผลด้วยค่ะ ว้าว อันนี้คือมะม่วง
เขียวเสวยใหญ่
เขียวเสวยใหญ่นะคะ ดูลูกแล้วเป็นกิโลเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้มีใครมีคนมาเหมาหมดต้นเลยใช่ไหมคะป้าดา
จ้า
โอ้ป้าดาปลูกยังไงอะไรแบบไหน แล้วก็อยากให้ป้าดาอ่าให้แนวคิดในเรื่องของความสำคัญของการใช้พื้นที่บ้านให้เกิดประโยชน์ว่าเราควรจะต้องปลูกอะไร แล้วก็มันสามารถช่วยชีวิตเราได้ยังไงในฐานะพวกเราเป็นอ่าเป็นผู้บริโภคหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเผื่อจะได้มีประโยชน์กับคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้าดา
ปลูกมะม่วงนี่นะ มันไม่ได้ยาก
อือหือ
เราขุดหลุมกว้างๆแล้วก็ถ้ามีมีปุ๋ยหมักเรานี่เราก็เอาลงข้างล่างไง แล้วก็ปลูก
อือหือ
แต่ป้าปลูกนี่ไม่ได้ลงอะไรเลย ขุดขี้ดินแก่นๆ ปลูกว่าอาเกิดก็เอาไม่เกิดก็ไม่ว่ากัน
อือหือ
แต่เราก็รดน้ำไงดูแลเขาก็เกิดให้ทุกต้นนะ
อือหือ
ไอ้ตัวนี้ขี้มิ้นนี่ ไอ้ที่เนื้อมันเหลืองๆอ่ะ
อ่าฮะ
ตัวใหญ่เหมือนกัน ถ้าแต่ปีนี้มันแรงเกินเรา มันลูกมันไม่ค่อยอวบ นี่ก็ไม่ค่อยอวบนะ
อือหือ
ถ้าเป็นวันปีไหนฝนตกดีๆเนี่ยโอ้ลูกใหญ่ใหญ่กว่านี้เยอะ
อ่าฮะ
เออ นี่ก็แสดงว่าเออดูแลอย่าง ดูแลอย่างดีเลยแหละ ร้านมันจะขโมยเก็บก็อย่าเก็บนะเอาไว้ให้มันโตก่อน ให้ก็โตสุดๆก่อนว่ามันจะโตขนาดไหน
อ่ามันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราได้เห็นในปัจจุบันว่าเออมันให้มันให้ประโยชน์เรามันให้เราได้กินเนาะแล้วก็ถ้าบ้านศาลาเรามีใครปลูกอย่างนี้ไหมคะยายมีคนปลูกไหม
ไม่มีนะ
ไม่น่าจะมีเนาะ
ไม่
เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
ถ้าปลูกนี่คือถ้าปลูกไว้สักประมาณสิบถึงยี่สิบต้นนี่ถ้าให้ผลได้นี่คือแบบโอ้โหดีๆเลยยายมีมีแนวคิดที่จะเอามาปลูกอีกไหมคะมองเห็นแล้วนี่เพราะว่าสองสามปีนี่ก็ได้ผลผลิตแล้วนี่คิดว่าจะเอามาปลูกอีกไหม
ก็ปลูกก็ปลูกข้างหลังไปนู่นเลยเนาะ
นู่นเป็นหลังสระหลังอะไรไปทางนู้นใช่ไหมคะ
ข้างหลังสระแต่ปลูกฝั่งนี้นี่มันปลูกอะไรมันก็ไม่ค่อยเกิดหรอกเพราะเขาปลูกยูคา
อืมต้องทิ้งดินเขาไว้สักพักหนึ่ง
ปลูกปลูกของใกล้ต้นยูคานี่ อะไรก็ช่างไม่ได้ผลนะ
อืม
อืม เหมือนกล้วยเหมือนกัน มันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่อย่างนั้นแหละ ถ้าฝั่งทางนี้มันไกลเนี่ย มันมันก็สวยไง แต่ไม่รู้จะทำยังไง มันเป็นต่อแดนของเขา เราจะทำลายทิ้งก็ไม่ได้ไง
อืมอืมอืมเราก็ต้องหาที่ใหม่ปลูกของเราเนาะโอเค